ตายไม่ใช่ชักโปกรากสีเหลืองๆ
อืม
หอมปกติเขาไม่ดมเนื้อยานี่ดังมันจะปึง แล้วเราก็ได้มาถ้า รากนี่ถอนพิษงูฝนใส่น้ำมะนาวกิน แล้วก็กากมันก็เอาไปพอกพอกบาดแผลพอกปากบาด แล้วก็ส่วนลำต้นนี่กินถอนพิษ
โอ้
ส่วนใบ
กินถอนพิษ เอ่อใส่เหล้า
โอ้
กินแล้วก็ จะทำให้กระจายเลือดลมพวกสิ่งที่มันติดขัดมันก็จะหลุดลุ่ยออกไป
อันนี้จะปลูกขึ้นไหมเนี่ย
พวก ขึ้นดิ
ส่วนใบเอาไปทำอะไรคะ
ส่วนใบนี้ก็เอาไปอบ
เป็น
ทำยาอบมันก็จะถอนพิษในปอด ถอนพิษเกี่ยวกับผิวหนังเนาะ พูดง่ายๆคือทั้งต้นนี่ใช้ได้หมด
อืม
ถอนพิษทุกส่วน
พิษรักถอนไม่ได้
ใช้ได้แล้วก็ลำลำต้นเนี่ยไปต้มกินแก้แก้ เป็นพิษในมดลูกเนี่ยสิบตรงกันอีกดิ
อืม
พอเวลาเขาเป็นแล้วมันจะไม่ตรงกันนะ
อืม
เราก็บอกว่าเป็น เป็นอะไร เลงๆนี่แหละนี่ตัดเอากำมือหนึ่ง
จ้ะ
เอาไปต้มไม่กินแก้ ที่เป็นแผลอยู่ในเต้านมแล้วก็ที่เป็นอยู่ในมดลูก คือพูดง่ายๆก็คือถอนพิษในน้ำเหลือง เอาไปต้มกิน